ดูข้อตกลงทางการค้ากันบ้างนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าทางด้านของนายกรัฐมนตรีครับได้มีการผลักดันยกระดับความตกลงการค้าเสรีอาเซียนจีน ส่งเสริมเศรษฐกิจรับมือความมั่นคงชายแดนนะครับ ซึ่งธำรงสันติภาพในภูมิภาคครับ วันสุดท้ายของการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 47 และการประชุมสุดยอดที่เกี่ยวข้องนะครับที่ประเทศมาเลเซียครับ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้เป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความตกลงนะครับขยายโอกาสการค้า ภายใต้การยกระดับความตกลงการค้าเสรีอาเซียนจีน โดยนายกรัฐมนตรีครับได้นำเสนอ 3 แนวทางสำคัญเพื่อเสริมสร้างความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันนะครับก็คือ 1. การส่งเสริมการบูรณาการทางเศรษฐกิจ 2. การรับมือความท้าทายด้านความมั่นคงข้ามพรมแดน 3. การธำรงไว้ซึ่งสันติภาพแล้วก็เสถียรภาพในภูมิภาค จากนั้นนะครับได้พบหารือนะครับกับพลเอกฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชานะครับโดยระบุว่าไทยต้องการเห็นการเดินหน้าถอนอาวุธหนักอย่างจริงจังและต่อเนื่อง รวมถึงการประสานงานปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ การลงพื้นที่เก็บกู้ทุ่นระเบิดนะครับแล้วก็การปฏิบัติตามข้อตกลง เพื่อการบริหารจัดการพื้นที่ชายแดนครับ
นอกจากนี้ค่ะยังได้มีโอกาสหารือทวิภาคีกับนายกรัฐมนตรีเครือออสเตรเลีย ซึ่งทั้งสองฝ่ายได้ร่วมผลักดันการเพิ่มพูนความร่วมมือเพื่อสนับสนุนการค้าและการลงทุนระหว่างกัน โดยใช้ประโยชน์จากความตกลงการค้าเสรีอย่างเต็มที่ ตลอดจนเห็นพ้องกันว่าไทยและออสเตรเลียยังมีศักยภาพที่จะร่วมมือระหว่างกันได้อีกมาก โดยเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์ชีวภาพ ความมั่นคงทางอาหาร พลังงานหมุนเวียน และพลังงานสะอาด รวมถึงการแลกเปลี่ยนนักเรียนนักศึกษา การท่องเที่ยว และการประชุมสุดยอดอาเซียน นิวซีแลนด์ สมัยพิเศษ ซึ่งไทยเสนอ 3 แนวทางความร่วมมือ ทั้งด้านความมั่นคง เศรษฐกิจ และประชาชน พร้อมทั้งสนับสนุนตั้งศูนย์อาเซียนนิวซีแลนด์ เพื่อเป็นกลไกในการส่งเสริมความร่วมมืออย่างยั่งยืนในอนาคตค่ะ